พ่อเอาเงินมาจากไหนอะตั้ง20,000
เงินที่พ่อจะไปใช้หนี้คุณจุ๋มหนูไปก่อนเถอะ อะไรเนี่ยครับคุณจุ๋ม
ยืมเงิน20,000ถึงกับต้องยึดรถราคา5-6 แสนเลยเหรอคะ
ถูกต้องทำไมเหรอ
จิตใจก็ต้องต่ำตมมาตั้งแต่แรก ถึงได้ทำขนาดนี้ได้
กล้าว่าฉันเหรอ
โอ๊ย
ฉันก็ไม่อยากไปหรอกว่า แต่คุณพ่อท่านให้ไปทำไงได้ล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเรียนจนจบแหละ จะบ่นทำไมล่ะวะ เดี๋ยวซัมเมอร์ฉันก็กลับไปหาเธอ อย่าลืมมาส่งฉันที่สนามบินด้วยนะวาเคจ้า
เดี๋ยวน้องอยู่ไหนลูก ไม่ต้องไม่ต้อง แม่แค่จะบอกว่าเราไม่ได้งานของท่านดรดนัยนะ บ้านก็คงจะต้องโดนยึด เดี่ยวกับบีมก็คงจะต้องไปเรียนโรงเรียนวัดนะลูก
คุณป้าคะ คุณป้าเป็นอะไรหรอคะ น่าสงสารจัง หนูเป็นลูกของคุณพ่อดนัย เกิดอะไรขึ้นหรอคะ
คุณหนู ช่วยป้าด้วยนะคะ ป้ามาเสนองาน แต่ป้าไม่ได้งาน ถ้าป้าไม่ได้งานนี้ ครอบครัวป้าต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ ช่วยป้าด้วยนะคะ คุณหนู
ได้ค่ะคุณป้า ฮัลโหลคุณพ่อคะ คุณป้าที่มาเสนองานวันนี้ คุณพ่อช่วยให้งานคุณป้าเขาหน่อยได้ไหมคะ นะคะคุณพ่อ ขอบคุณค่ะ
ท่านดรดนัย สวัสดีค่ะท่าน ฮะ จริงเหรอคะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะท่าน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่าน คุณหนู มาได้งานแล้วนะ ขอบคุณมากเลยจ้า ขอบคุณจริงๆ
ดีใจด้วยนะคะคุณป้า
เดี๋ยวตอนที่ป้าเซ็นสัญญา ป้าจะซื้อของเข้ามาฝากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณป้า เดี๋ยววันจันทร์นี้หนูต้องไปเรียนต่อเมืองนอกแล้ว น่าจะไม่ได้เจอกันนะคะคุณป้า
ป้าต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะลูก แม่กระต่ายน้อยบนดวงจันทร์ของป้า ผู้ที่ส่องแสงยามราตรีในวันที่ป้ามืดมนไร้หนทาง
ไม่เป็นไรค่ะคุณป้า คุณพ่อหนูเขาสอนไว้ เกิดเป็นคนต้องให้โอกาสคนค่ะ
จ้าลูก
ฮัลโหล คุณธนิดา เข้ามอยังเนี่ย ยังเหรอ มารับฉันหน่อยสิ รถพ่อฉันเสียน่ะ นะนะ เดี๋ยวเลี้ยงไอติม ขอบใจมากเพื่อน อยู่ตรงทางโค้งถนนคลองสี่ โอเค จ้า รอนะ พ่อ สรุปรถเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันลูก เพิ่งออกจากศูนย์มาแท้ๆ หาเรื่องเสียเงินอีกแล้ว
ออกใหม่ได้แล้วพ่อ
ออกใหม่ทำไมล่ะ สภาพเขาก็ยังดีอยู่เลย แล้วนี่หนูจะเข้ามอไงเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวออมมารับจ้ะพ่อ
อ๋อ แล้วก็ทำรายงานเสร็จอย่าลืมเอา iPad ไปคืนเพื่อนด้วยนะลูก เดี๋ยวของเขาเสียหาย เราต้องมารับผิดชอบอีก
จ้ะพ่อ เดี๋ยวคืนวันนี้แหละ
โอ้ย เป็นอะไรเสียอีกเนี่ย
อ่ะ18,000หักดอก2,000นับดูก่อนนะ
ขอบคุณครับ
ลุงไม่เอาไป50,000เลยล่ะ พอเหรอซ่อมรถแค่นี้
แสนนึงเลยก็ได้นะลุง คุณแม่ผมท่านใจดี
พอครับ ซ่อมแค่เทอร์โบ10,000 กว่าบาทก็พอแล้วครับ
15 วันก็15 วันนะลุงอย่าเกินล่ะ
ไม่เกินครับคุณจุ๋ม แน่ใจนะลูกว่าจะไม่ให้พ่อไปส่งที่มอ
แน่ใจจ้ะพ่อ หนูกลัวว่าจะเสียเวลาพ่อขับวินเปล่าๆ
โอเคลูก แล้วหนูจะไปยังไงเนี่ย
เดี๋ยวออมมารับจ้ะพ่อ
โอเคลูก
พ่อ
อะไรอะลูก
คือว่าหนูทำ iPad เพื่อนตก หนูต้องชดใช้ค่าเสียหายซ่อมให้เพื่อนนะพ่อ
แล้วเท่าไหร่อะลูก
20,000จ้ะพ่อ
ฮะ 20,000
ถ้าพ่อไม่มีก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูไปหายืมเพื่อนก็ได้
ฮะ
พ่อ พ่อเอาเงินมาจากไหนอะตั้ง20,000
เงินที่พ่อจะไปใช้หนี้คุณจุ๋มหนูไปก่อนเถอะ
ขอบคุณนะจ๊ะพ่อ
ตั้งใจเรียนนะลูก
จ้ะพ่อ
หืม เค้กร้านป้านวลนี่อร่อยจริงๆเลยนะเนี่ย
เวอร์คุณออมสินอยู่เมืองนอกไม่เคยได้กินเลยไง
กิน แต่รสชาติไม่เหมือนที่นี่ ฉันเลยต้องกลับมาเรียนต่อที่เมืองไทยไง
เวอร์อีกแล้วแหม อยู่เมืองหนาวดีๆไม่ชอบเป็นฉันหน่อยละไม่ได้
เออว่า ฉันว่าจะถามเรื่อง iPad พี่มิวอะแกทำของเขาตกเหรอ
อืม ฉันทำตกเองแหละ เสียค่าซ่อมไปตั้ง20,000
ฮะ20,000แล้วทำไมแกไม่บอกฉัน
ก็ฉันทำตกนี่ แกไม่ได้ทำตก แกจะมารับผิดชอบทำไม
แต่มันเป็นงานกลุ่มนะว่า และอีกอย่างหนึ่งแกมีเงินซ่อมเหรอ
ไม่มีหรอก เอาของพ่อมา
เฮ้ย นี่แหละนะ เอางี้ เดี๋ยวเย็นนี้ฉันกลับไปด้วย ฉันจะกดเงินให้
ฮะ จะดีเหรอออม
ดีสิ ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วละวะ
ก็ได้ ขอบใจนะออม
มากินกิน อร่อยไหม
อร่อย
หืม อร่อยจริงด้วย
คุณแม่ครับ
อะไรลูก
งาน LKT ผมขอลดสเปคได้ไหมครับกำไรจะได้เยอะๆไงครับคุณแม่
ไม่ได้เลยนะตาเดียว งานของท่านด็อกเตอร์ดนัยเราจะช่วยไม่ได้ ไม่งั้นครอบครัวเราพังเลยนะ
อ๋อ ขอโทษครับคุณแม่
เอ๊ะ คุณแม่คะ วันนี้ตาลุงสองแถวจะเอาเงินมาใช้หนี้คุณแม่ไม่ใช่เหรอคะ
นั่นสิลูก จะเย็นแล้วมันยังไม่มาอีกเนี่ย
หรือว่ามันจะเบี้ยวหนี้เหรอคะคุณแม่
จริงด้วยบีม เราไปบุกวินมันเลยดีกว่าลูก
ค่ะคุณแม่ ลอยยึดรถมาเลยค่ะคุณแม่
ให้ผมไปด้วยไหมครับ
ไม่ต้องหรอกตาเดียว หนูทำแบบไปเถอะ เดี๋ยวงานท่านดร.ดนัยจะพลาด
ครับคุณแม่
แหม อยู่พอดีเลยบีม
ไปค่ะคุณแม่
ไปลูก
อะไรเนี่ยครับคุณจุ๋ม
ลุงไม่ใช้หนี้ ฉันกับคุณแม่ก็จะมายึดรถ
คุณจุ๋มครับ ตอนแรกผมเตรียมเงินไปแล้วนะครับ แต่ลูกสาวผมเขาทำ iPad เพื่อนเสีย ก็เลยต้องเอาไปซ่อมก่อน ผมขอเวลาอีกสักหน่อยนะครับคุณจุ๋ม
อ๋อเหรอ ไอ้นู่นเสีย ไอ้นี่พัง ข้ออ้างชัดๆ ไม่รู้แหละ ฉันจะยึดรถไป ไปบีม เดี๋ยวให้พี่เดี่ยวมาขับรถ
ค่ะคุณแม่
คุณจุ๋ม คุณจุ๋มครับ คุณจุ๋ม คุณจุ๋มครับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ออม
นี่ค่ะคุณจุ๋ม เงิน20,000 บาท
คุณแม่ เด็กคนนี้มารู้จักชื่อคุณแม่ด้วยค่ะ
ก็ปกตินะลูก สงสัยพ่อแม่ของมัน คงจะเคยมาขอความช่วยเหลือแม่นะลูก มันก็เลยจำชื่อแม่ได้
หอค่ะคุณแม่ เด็กเมื่อวานซืน
ขอกุญแจรถด้วยค่ะ
เอาไปสิ
ยืมเงิน20,000ถึงกับต้องยึดรถราคา 5-6 แสนเลยเหรอคะ
ถูกต้องทำไมเหรอ
วันเวลา ลาภยศเงินทอง มันทำให้ใจคนเปลี่ยนจริงๆ หรือไม่ จิตใจก็ต้องต่ำตมมาตั้งแต่แรกถึงได้ทำขนาดนี้ได้
คุณแม่มันว่าคุณแม่นะคะ
กล้าว่าฉันเหรอ
โอ๊ย ออม เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
อุ๊ยคุณแม่มันโกรธค่ะ
ทำไมจะตบฉันคืนเหรอ
ไม่หรอกค่ะคุณพ่อหนูท่านสอนมาดีท่านบอกว่าไม่ให้ทำคนแก่
อ๋อเหรอแล้วพ่อเธอเขาสอนอะไรอีกหรือเปล่าล่ะ
สอนค่ะ ท่านบอกว่า เกิดเป็นคนควรให้โอกาสคน
อุ๊ยคุณแม่คะพ่อมันสอนเก่งจังเลยค่ะ
เอ๊ คำนี้เราเคยได้ยินที่ไหนนะ คุณหนู ช่วยป้าด้วยนะคะถ้าป้าไม่ได้งานนี้ครอบครัวป้าต้องแย่แน่ๆเลยค่ะช่วยป้าด้วยนะคะคุณหนู
ได้ค่ะคุณป้า ฮัลโหลคุณพ่อคะคุณพ่อช่วยให้งานคุณป้าเขาหน่อยได้ไหมคะ นะคะคุณพ่อ ขอบคุณค่ะ
ฮะจริงเหรอคะโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะท่านขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณป้าคุณพ่อหนูเขาสอนไว้เกิดเป็นคนต้องให้โอกาสคนค่ะ
จ้าลูก คุณหนู
คุณแม่คุณแม่เป็นอะไรคะ
ฮัลโหลค่ะคุณพ่อ คุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัยเขาตบหน้าหนูค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหนูป้าขอโทษ
คุณแม่โทรศัพท์เข้าค่ะ
ท่านดร.ดนัย ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะยกเลิกงานทั้งหมดของจุ๋มท่านคะจุ๋มอธิบายได้นะคะท่านคะท่านคะ
คุณแม่คะเกิดอะไรขึ้นคะ
คนที่แม่ตบ คือคุณออมสิน ลูกสาวท่านดร.ดนัย
ฮะ คุณแม่ คุณแม่ทำอะไรลงไปคะเนี่ย
กระต่ายน้อยบนดวงจันทร์ตัวนี้ เคยให้แสงสว่างกับครอบครัวคุณ แต่ตอนนี้ มันกำลังจะมืดดับ เพราะตัวของคุณเอง
หนูพี่
คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ทำใจดีๆนะคะ คุณแม่
นางขี้ข้อ หยุดนะ ฉันเป็นประธานบริษัทที่นี่ กรุณาให้เกียรติกันด้วยนะคะ
นั้นยายแม่บ้านแกมากราบขอโทษฉันก่อน
หนูทำงานที่นี่ไม่ได้นะลูก หนูต้องไปลาออก
ไม่ ครอบครัวเราต้องลำบาก หนูไม่ได้เรียนหนังสือ ก็เพราะความขี้ขลาดของพ่อ
พ่อจะไม่กลับไปในจุดที่ทำให้แม่ของหนูตาย
คนกวาดถนนมือหยาบกร้านอย่างแกเนี่ยนะจะมาจับปากกาเซ็นไม่ได้เจียมตัวซะเลย
พ่อ
ออม
เป็นไง ชุดทำงานหนูสวยไหม
สวยมากลูก พ่อดีใจด้วยนะที่หนูได้งาน
ขอบคุณค่ะพ่อ เดี๋ยวเที่ยงหนูมากินข้าวด้วยนะ
เอาสิลูก แล้วที่ทำงานเขาไม่ว่าเหรอลูก
ไม่หรอกจ้ะพ่อ คุณลูกหมูท่านประธานเขาเป็นคนใจดี
โอ้โชคดีจังเลยนะลูก
เออพ่อ
อะไรเหรอลูก
พ่อว่าถ้าแม่ยังอยู่ แม่จะภูมิใจกับหนูไหม พ่อ หนูขอโทษ หนูไม่น่าพูดเรื่องของแม่เลย
ไม่เป็นไรหรอกลูก หนูไปทำงานเถอะ พ่อก็จะไปทำงานเหมือนกัน
ไม่น่าจะเกิน11 โมงเดี๋ยวฉันจะเข้าไปแค่นี้แหละ
คุณแม่ครับ
ว่าไงลูก
เราอยู่ที่นี่เราก็สุขสบายแล้วทำไมเราต้องลดตัวไปหาเรื่องยายลูกหมูด้วยครับทั้งที่มันก็เป็นบริษัทเล็กๆในเครือของเรา
ก็นั่นสินะเราอยู่ที่นี่เราก็สุขสบาย บีม
ค่ะคุณแม่ พี่เดียว เจ็บไหม
จักรจีทำไมเหรอบีม
แล้วนี่ล่ะเจ็บไหม
คันนะบีม
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ เจ็บไหม
โอ๊ยคุณแม่ครับคุณแม่ โอ๊ยคุณแม่ให้น้องตีผมทำไมครับ
ถ้าหนึ่งบริษัทมันก็แค่คันๆแต่ถ้าหลายบริษัทมันรวมตัวกันได้ พวกเราก็จะเดือดร้อน
ครับคุณแม่ ผมทราบแล้วครับ
แม่ให้เวลาเตรียมตัว10 นาที เราจะไปบุกบริษัท LKT
ไม่ดีกว่าค่ะ วันนี้ฉันไม่สะดวก ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ขออนุญาตค่ะท่านประธาน
ตอนเที่ยงเธอจะไปทานข้าวกับพ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะท่านประธาน ไม่ทราบว่ามีงานด่วนเหรอคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก พอดีเมื่อเช้าฉันไหว้เจ้า ก็เลยจะฝากผลไม้ไปให้พ่อเธอทาน
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ไม่มีอะไรแล้วแหละ ไปเถอะ
ค่ะท่านประธาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ขอโทษค่ะ
คุณแม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
นางขี้ข้อ หยุดนะ ฉันเป็นประธานบริษัทที่นี่ กรุณาให้เกียรติกันด้วยนะคะ
คุณลูกหมูครับ คุณไม่เห็นเหรอครับ ว่านางแม่บ้าน มันเดินชนใคร
เห็นค่ะ แล้วฉันก็ทราบดีด้วย ว่าเขาคือ คุณจุกจิตชื่นฤทัย
รู้แล้ว แล้วมาห้ามฉันทำไม
ห้าม เพราะฉันไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงในบริษัทฉัน แล้วอีกอย่างเขาก็ขอโทษคุณจุ๋มแล้วด้วย เลิกแล้วต่อกันเถอะค่ะ
ได้ นั้นยายแม่บ้านแกมากราบขอโทษฉันก่อน
อะไรนะคะ
ถ้าเธอไม่ทำฉันจะให้ประธานบริษัทของเธอไล่เธอออก แต่ถ้าประธานบริษัทของเธอไม่ไล่เธอออกมันก็จะต้องหลุดจากตำแหน่ง
ออม ผัดกะเพราร้านนี้ไม่อร่อยเลยลูก
งั้นเดี๋ยวหนูเปลี่ยนร้านให้ใหม่นะพ่อ พ่อ หนูถามเรื่องแม่หน่อยได้ไหม หนูโตแล้วนะพ่อ หนูมีสิทธิ์ที่จะรู้เรื่องแม่บ้าง
ได้สิลูก
แม่เป็นอะไรตายเหรอพ่อ แล้วทำไมพ่อถึงรู้สึกผิด
แม่เขาเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ เขาเป็นคนเก่ง ฉลาด ตอนนั้นหนูอายุได้5 ขวบได้มั้ง แต่ด้วยความโลภของพ่อ พ่อบังคับให้แม่เอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ หวังจะได้เงินเยอะๆ จนแม่เขาเครียด เส้นเลือดในสมองแตก ถ้าวันนั้นพ่อไม่โลภ แม่หนูก็คงไม่ตายลูก
พ่อ พ่อ แล้วบริษัทแม่ล่ะ
ออม หนูไม่พูดถึงได้ไหมลูก แค่นี้พ่อก็เสียใจพอแล้วนะ
ได้ งั้นหนูถามอีกข้อ นามสกุลของแม่ จิตรชื่อฤทัยใช่ไหม
ใช่ หนูถามทำไมอะลูก
อ้าวว่ายังไงล่ะท่านประธาน จะปกป้องแม่บ้านจนตัวเองต้องหลุดจากตำแหน่งเหรอ
แม่บ้าน เธอไปเถอะ ป่านนี้พ่อเธอคงรอทานข้าวแล้วมั้ง
ท่านประธาน
ไปเถอะ เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง
ขอบคุณค่ะ
จะลองดีกับฉันเหรอ
เชิญ
ขออนุญาตค่ะ
แม่บ้านว่าไงจ๊ะ
คุณพ่อหนูฝากขอบคุณท่านประธานค่ะสำหรับผลไม้
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะ
ท่านประธานคะ คุณจุ่มเขากลับแล้วเหรอคะ
ยังหรอก ตอนนี้เขาอยู่ห้องประชุม
ห้องประชุม
ใช่ คุณจุ๋มเขากำลังจะลงนามปลดฉันออกจากตำแหน่ง
ได้ไงล่ะคะท่านประธาน คุณจุ๋มเขาเป็นเจ้าของบริษัทเหรอคะ ถึงมีอำนาจปลดท่านประธานได้
เขาไม่ใช่เจ้าของบริษัทหรอก เจ้าของบริษัทคือน้องสาวของเขา
แล้วน้องสาวคุณจุ๋มอยู่ที่ไหนเหรอคะ
เขาเสียไปนานแล้วแหละ ตอนนี้คุณจุ๋มดูแลแทน เขาก็เลยมีอำนาจปลดฉันออกจากตำแหน่ง
ท่านประธานคะ เดี๋ยวหนูมานะคะ
แม่บ้าน แม่บ้าน
พ่อ
เอ้าออม ยังไม่5 โมงเลยเลิกงานแล้วเหรอลูก
บริษัทของแม่หนูยังอยู่ใช่ไหมคะพ่อ
พ่อบอกไม่คุยยังไงล่ะออมพูดไม่รู้เรื่องเหรอลูก
แล้วคุณจุ๋มจิตรชื่อฤทัยเขาเป็นอะไรกับแม่หนู
ป้าจุ๋ม
เป็นป้าของหนู
หนูเจอป้าจุ๋มที่ไหนลูก
เขาเป็นผู้ถือหุ้น ของบริษัทที่หนูทำงานอยู่ บริษัทนี้เป็นของแม่หนูใช่ไหมคะพ่อ
ออมหนูทำงานที่นี่ไม่ได้นะลูกหนูต้องไปลาออก นะลูกนะออม
ไม่ ครอบครัวเราต้องลำบากหนูไม่ได้เรียนหนังสือก็เพราะความขี้ขลาดของพ่อ
ออม
พ่อต้องไปที่บริษัทกับหนูเดี๋ยวนี้
ไม่ออม พ่อจะไม่กลับไปในจุดที่ทำให้แม่ของหนูตาย
พ่อจะหนีปัญหาแบบนี้ไม่ได้นะ พ่อใช้ความรู้สึกผิดที่มีต่อแม่มาทำร้ายหนูหนูไม่ว่าแต่พ่อจะทำร้ายคนดีๆอย่างคุณลูกหมูไม่ได้ ถ้าพ่อไม่กลับไป คุณลูกหมูต้องโดนไล่ออกแน่ๆ และถ้าแม่ยังอยู่แม่ไม่ทำอย่างที่พ่อทำแน่ๆเฮ้ย
จองหองพยองเย่อหยิ่ง ยันถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะ
คุณแม่คะเซ็นลงนามปลดมันเลยดีกว่าค่ะหนูละหมั่นไส้มันจริงๆ
ได้ลูก
หยุดนะ
แม่บ้าน
นี่เธอมีสิทธิ์อะไรมาห้ามไม่ให้คุณแม่ฉันเซ็น
หนูอาจจะไม่มีสิทธิ์ห้าม แต่คุณจุ๋มก็ไม่มีสิทธิ์เซ็นเหมือนกัน เพราะคุณจุ๋มไม่ใช่เจ้าของบริษัท
หน่อยปากดีนักนะถ้าฉันไม่มีสิทธิ์เซ็นแล้วใครที่จะมีสิทธิ์เซ็น
ผมเอง
นี่แกเป็นใครเนี่ย
ท่านเป็นพ่อหนูเองค่ะ
ฮะ คนกวาดถนนพ่อของเธอเนี่ยนะมีอำนาจเซ็น
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ใช่เลยครับคุณแม่
คนกวาดถนนมือหยาบกร้านอย่างแกเนี่ยนะจะมาจับปากกาเซ็น ไม่ได้เจียมตัวซะเลย
สวัสดีครับพี่จุ๋มไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
คุณแม่ครับเป็นอะไรครับเนี่ย
คุณแม่
สวัสดีค่ะคุณประเสริฐ
คุณแม่คะแต่ลุงคนกวาดถนนคนนี้เขาเป็นใครเหรอคะทำไมคุณแม่ต้องไหว้เขาด้วย
เขาคือ เจ้าของบริษัทร่วมกับน้องสาวของแม่
ฮะ อย่างนี้ก็แสดงว่ายายแม่บ้านก็ต้องเป็น
ถูกต้อง ฉันคือลูกสาวของแม่แก้ว
หลานออม
ขอบคุณนะครับพี่จุ๋มที่ช่วยดูแลบริษัทของแก้วแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับ เชิญครับ
ท่านประเสริฐคะแล้วฉันกับลูกจะตกงานไหมคะ
เรื่องนั้นเดี๋ยวท่านประธานกับลูกสาวของผมเขาจะตัดสินใจอีกทีนึง
ท่านประธานให้ความเมตตาพวกเราเถอะนะคะ
พวกเรายังไม่อยากตกงานนะครับ
ใช่ค่ะท่านประธาน
หนูออมหลานรักของป้าช่วยป้าด้วยนะลูก
นะคะนะคะพี่ออม
ช่วยพวกเราด้วยนะครับพี่ออม
นะลูกนะ
นะครับ
จำไว้นะคะ สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม
และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าหัดเนรคุณคน